สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่เมืองหลังเซิงนะครับ ซึ่งเป็นเมืองชายแดนเหนือสุดของประเทศเวียดนามนะครับ เราเพิ่งข้ามมาจากด่านโยหยี่นะครับ ซึ่งเป็นด่านที่เป็นเมืองชายแดนสุดของประเทศจีนนะครับ เป็นเมืองทางใต้สุดของประเทศจีนนะครับ ข้ามมาเนี่ยเพื่อมาเจอกับรถคันนี้ครับ คือเราจะมาเจอกับเครื่องยนต์ 2.2 DDI MAXFORCE ซึ่งบรรจุอยู่ใน Isuzu D-Max แล้วก็ Isuzu Mu X นะครับทั้งหมด 9 คันนะครับ โดยเป็น Isuzu D-Max เนี่ยทั้งหมด 6 คันนะครับ แล้วก็ Mu X เนี่ยอีก 3 คันนะครับ กับการเดินทางใน ISUZU 2.2 DDI MAXFORCE Press Trip นะครับ กับการเดินทาง ระหว่างประเทศจีนสู่ประเทศเวียดนามนะครับ ซึ่ง ในวันนี้เนี่ยนะครับเราจะเดินทางด้วย Isuzu D-Max 2.2 DDI MAXFORCE คันนี้นะครับ มุ่งหน้าจากที่ ชายแดนนะครับเข้าไปที่ เมืองฮาลองนะครับ ซึ่งเป็นเมืองท่องเที่ยว ทางตอนเหนือของประเทศเวียดนามนะครับ สนุกสนานกันแน่นอนครับ คุณผู้ชมครับ ก็ตอนนี้เราก็อยู่ที่เมืองหลังเซิงนะครับ ซึ่งเป็นเมืองชายแดนของประเทศเวียดนามทางตอนบนสุดของประเทศเวียดนามเลยนะครับ แล้วก็อยู่กับ Isuzu D-Max 2.2 DDI MAXFORCE นะครับที่สำคัญคือเราอยู่กับคุณจิรยุทธ์อดิเทพนรางกุลนะครับ ผู้บริหารของบริษัทตรีเพชร ISUZU เซลจำกัดครับ สวัสดีครับพี่ยุทธครับ
สวัสดีครับ
ครับผมในทริปนี้เนี่ยยังไงบ้างแล้วยังไงการเรื่องของการเดินทาง
ครับ ต้องเรียนว่าการขับรถทดสอบนั้นแบ่งเป็น2กลุ่ม
ครับ ครับ
นะครับ มีกลุ่มหนึ่งก็คือไปเริ่มต้นที่สนามบินฮานอย แล้วก็ฝ่าด่านยากก็คือการจราจรที่แบบติดขัดมาก
โอ้โห
ต้องใช้แต่แตรนะครับ แล้วก็ใช้ความปลอดภัย
ครับ ครับนั่นคือกลุ่มแรกครับผม
ถูกต้องครับและก็วิ่งจนถึงชายแดนเวียดนามเข้าสู่ประเทศจีน แล้วก็ เปลี่ยนโดยการข้ามด่าน แล้วก็ไปท่องเที่ยวที่ประเทศจีน
อ่าฮะ ครับผม
ส่วนพี่นกมาจากชุดที่
ครับ
2 บินลงที่หนานหนิงประเทศจีน แล้วก็ไปเที่ยวชมธรรมชาติ หลังจากนั้นก็คือข้ามมาที่จุดที่เรียกว่าเป็นที่พักระดับหรู
อ่า อ่าฮะ
เดลักซ์แต่ก่อนเดลักซ์พี่นกก็ไปพักที่คลาวพลาซ่าก่อน
ครับผมที่ตัวเมืองอ่าฮะ
ก็เป็นโรงแรมใหญ่ในตัวเมืองที่หนานหนิงนะครับ
ครับผม
แล้วก็หลังจากนี้ครับเรากำลังจะออกจากเมืองชายแดนที่ประเทศเวียดนาม ซึ่งตรงนี้ครับนี่คือชายแดนจีนกับเวียดนาม
อ่าฮะครับผม
แล้วเราจะขับถนนเลนสวนทางซ่อมตลอดเลย เราจะต้องเริ่มต้นความวิบากของผู้ทดสอบกันครับว่า
ความวิบากเลย
มันคือเส้นทางที่ยาก
ครับ
เส้นทางที่ทุกท่านเคยผ่านมาวันนี้เปลี่ยนไปนะครับ เพราะว่ามีการสร้างถนนที่แบบเป็นเลนขนาดใหญ่ 6 เลนเลยแต่ข้างๆก็คือถนนที่เราเคยวิ่งเป็นเลนสวน
อ่า ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้ครับเลนใหญ่ยังไม่เสร็จเลนสวนก็คือซ่อมตลอดทาง
เออ
เราจะต้องขับถนนเลนสวนกลับไปก่อน แล้วก็ไกลมาก
โอ้
พร้อมๆกับเจอสภาพจราจรที่เรียกว่าใช้แตรไว้ก่อน กดแตรหลายๆครั้ง กดแตรแบบเหมือนโกรธใครมา
คือ ที่ประเทศเวียดนามเนี่ยผมเคยขับหลาย ๆ ครั้ง
ครับ
มือเจ็บอ่ะคือเพราะเราก็กดแตรตลอดเวลานะครับเป็นการแสดงว่าเราอยู่ตรงไหนนะไม่ได้เป็นการเฮ้ยออกไปออกไป
ครับ ครับ ใช่ครับ เป็นการแจ้งเตือนว่าจักรยานยนต์รถยนต์ที่จะออกมาระวังเราด้วยนะครับ
อ่า ครับ
หลักสำคัญคือขับชิดขวาพวงมาลัยขวาก็จะเป็นจุดอับสายตาเพราะฉะนั้นก็ต้องเน้นความปลอดภัยในขณะเดียวกันครับก็คือขับออกจากที่ด่านชายแดนเนี่ยจะวิ่งกลับไปที่ฮาลองเนี่ย
อ่า ครับ ครับ เออ
ระยะทางแค่170กิโลเมตรแต่เราอาจจะขับกันสักประมาณ4ชั่วโมง
วันนี้นะฮะตอนอย่างตอนนี้เวลาเกือบบ่ายสามนะของพื้นที่นะครับ
ขั้นต่ำนะครับ ใช่ครับ ก็มีสิทธิ์4ชั่วโมง
ออกต้องมาถึงต้องมี6 โมงทุ่มหนึ่ง
ใช่ครับ
โอ้คือ
หลังจากนั้นเราจะต้องผ่านอะไรที่เรียกว่าทดสอบรถครบหมด
ครับ
ออกตัวอัตราเร่งเบรกโฉบหลบนะครับ
อ่า โฉบหลบ
แล้วก็เบรกแบบเต็มๆด้วยนะครับเมื่อกี้อาจจะบอกว่าเบรกต้องเบรกเต็มๆก็มีเพราะว่าทุกอย่างเกิดขึ้นได้
<laughs> ครับ ครับ
ห้ามเกิดอุบัติเหตุเด็ดขาดพร้อมๆกับเอาความปลอดภัยของทั้งผู้สัญจรร่วมทางกับเราไว้ด้วยกัน
ครับ คือเรามากันทั้งหมดเนี่ย9คันนะครับในส่วนของรถสื่อมวลชนนะครับก็จะเป็น
ใช่ครับ ครับ
ISUZU D-Max 6 คันแล้วก็ Mu X อีก3คันนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ผมอยากให้พี่ยุทธพูดถึงตัวเครื่องยนต์กับเกียร์ของตัวนี้
ดีครับ เครื่องยนต์ 2.2 DDI MAXForce เนี่ยนะครับก็คือเป็นเครื่องยนต์พัฒนาใหม่ทั้งเครื่องเลยแล้วก็เป็นเครื่องยนต์ที่ตอบโจทย์การใช้งานของการที่เรียกว่าถ้าเรามองรถยนต์นั่ง
ครับ ครับ
เคยใช้ CC สูงวันนี้ CC ลดลง
อ่า ครับ
แรงม้าแรงบิดให้พอๆกับเครื่องยนต์ใหญ่
ครับ
ในขณะเดียวกันครับเคยใช้แต่เกียร์ auto 6 สปีด
ครับ
พอเป็นเกียร์ auto 8 สปีดก็หมายความว่าอัตราเร่งเกียร์1ถึงเกียร์5 เป็นอัตราเร่งที่เรียกว่าสอดคล้องต่อเนื่องอัตราเร่งแบบราบเรียบมากแล้วก็เร่งได้เร็ว
อ่า ครับ ครับ ครับ
ในขณะเดียวกันเกียร์ที่6เป็นเกียร์ให้อัตราทดเครื่องยนต์เกียร์หมุนรอบเท่ากัน
อ่าฮะ
เกียร์7เกียร์8เป็น overdrive เพราะฉะนั้นเครื่องยนต์ลดรอบเกียร์หมุนรอบมากขึ้น
เป็น overdrive ครับ ครับ ครับผม
นี่คือสิ่งที่ทำให้เราวันนี้สังเกตได้เลยครับว่าอัตราเร่งออกตัวทุกอย่างตอบโจทย์ครบหมดพร้อมๆกับพอเราขึ้นทางด่วน
อ่า ครับ
ความเร็วเดินทางไกลเนี่ยเห็นว่ารอบเครื่องยนต์ต่ำมาก
ฮะครับผมก็
นะครับ
ตัวเครื่องยนต์ตัวนี้ผมเคยได้ขับแล้วที่บุรีรัมย์นะครับครั้งนี้เป็นการได้ลองบนถนนจริง
ครับ ครับ บนถนน จริงจังครั้งแรกครับ
ครั้งแรกของผมอะนะครับแต่พี่ยุทธน่าจะ เป็นพันโลแล้ว
ก็ขับมาตั้งแต่นครพนมครับ <laughs> เพราะว่าขับรถข้ามด่านจากนครพนมมาเส้นทางที่เรียกว่าทรมานที่สุด
ครับ อ่าฮะ
ขรุขระที่สุดแล้วก็มาผ่านด่านที่ลาวแล้วเข้าที่เวียดนามคือเมืองวิน
ครับ ครับผมก็ตอนนี้ได้เวลาแล้วเดี๋ยวเราเดินทางต่อนะครับขอบคุณพี่ยุทธนะครับสำหรับเรื่องของข้อมูลนะครับก็
นะครับ ครับ ได้ครับ ครับ
เดี๋ยวระหว่างทางถ้าได้มีเวลาได้คุยกันก็ไปเรื่อยๆนะครับคุณผู้ชมครับขอบคุณครับ
ครับ ได้ครับ ขอบคุณครับ
ก็ขับรถมาถึงตรงนี้นะครับ บนเส้นทางซึ่งต้องบอกเป็นทางที่ค่อนข้างแคบมากแล้วก็มีรถสวนตลอดเวลานะครับระยะทางที่ขับมาจากร้านอาหารถึงตรงนี้เนี่ยเกือบ60 กิโลเมตรนะครับก็ยังเหลืออีกประมาณสัก100 กิโลเมตรเศษๆจะไปถึงที่อ่าวฮาลองหรือฮาลองเบย์ที่เราจะนอนค้างกันคืนนี้นะครับ ตลอดเส้นทางเนี่ยก็จะมีรถ บรรทุกนะครับร่วมทางนะครับทั้งอยู่ในขบวนนะครับแทรกอยู่ในขบวนบ้างอะไรต่างๆรวมถึง ก็จะมีรถบรรทุกสวนกันมานะครับแล้วก็จะมีถนนที่บางช่วงที่เป็นฝุ่นเป็นทำทางตลอดทางนะครับแล้วก็มีรถชาวบ้านนะสวนกันเยอะแยะมากมายนะครับดังนั้นความเร็วที่เราใช้เนี่ยก็จะได้ไม่มากนักนะครับ บางช่วงที่อยู่ในเมืองเนี่ยก็ได้สัก 40-50 นะครับแล้วก็นอกเมืองเนี่ย ที่เขากำหนดไว้อยู่ประมาณ 80 นะครับแต่มันทำได้ไม่ถึงเพราะว่ามันมีรถอยู่ตลอดเวลาไงคุณผู้ชม อีกจุดหนึ่งก็คือเรื่องของเครื่องยนต์นะครับที่บรรจุอยู่ใน Isuzu D-Max 2.2 DDI MaxForce ตัวนี้นะครับที่เราขับดูเนี่ย คือ สิ่งที่ผมชอบก็คือเรื่องของอัตราเร่งในจังหวะ ที่ต้องการเร่งแซงนะครับแล้วก็นี่ทางกูรูยุทธก็จะให้ข้อมูลในการเดินทางเพราะว่าเขาเป็น caravan leader ครับคุณผู้ชม ในเรื่องของอัตราเร่งของจังหวะการที่เรากดคันเร่งนะครับมันช่วยในเรื่องของ ที่เราต้องเร่งแซงในการแซงทางด้านซ้ายเนี่ยนะครับบางจุดเนี่ยที่ต้องใช้ความเขาเรียก อัตราเร่งตีนต้นเนี่ยตอบสนองออกมาได้ดีเลยนะครับแล้วก็การเซตในส่วนของช่วงล่างก็ออกมาในระบบที่ถือว่าโอเคมากๆนะครับ จุดหนึ่งที่น่าสนใจอีกอย่างก็คือเรื่องของอัตราสิ้นเปลืองครับตอนนี้เนี่ยขับอยู่ระยะทาง 60 กิโลเมตรนะอย่างที่ผมบอกนะ อัตราสิ้นเปลืองออกมาอยู่ที่ 14.8 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับถือว่าเป็นตัวเลขที่โอเคเลยนะกับการขับบนเส้นทางอย่างนี้นะครับแล้วก็ เรา ต้องมีการใช้เกียร์ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็นั่งกัน 3 คนพร้อมกับสัมภาระนะครับถือว่า ในเรื่องของการขับขี่ตัว Isuzu D-Max 2.2 DDI MaxForce คันนี้นะครับตอนนี้เนี่ยอยู่ในจุดที่ผมพึงพอใจนะครับก็เดี๋ยวเราเดินทางกันไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ไปถึงที่ ฮาลองเบย์เนี่ยแล้วเดี๋ยวเรามาพูดกันถึงบทสรุปของ Isuzu D-Max 2.2 DDI MaxForce คันนี้ครับคุณผู้ชม ก็บรรยากาศของการเดินทางนะครับขับมาสัก ชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงครึ่งอะไรเงี้ยก็ต้องจอดแวะเข้าห้องน้ำกันสักนิดนะครับขบวนคาราวานของเราเนี่ยมากัน 30 กว่าคนไงรวมทีมงานแล้วนะครับแล้วก็มี สุภาพสตรีด้วยสุภาพบุรุษด้วยนะดังนั้นการแวะ ในพื้นที่อย่างนี้นะครับก็ต้องหาทำเลที่ดีๆนะผู้ชายก็ง่ายๆข้างทางนะครับยิงกระต่ายนะส่วนผู้หญิงเนี่ยก็จะเราก็จะอาศัยบ้านของชาวบ้านเนี่ยขอเข้าห้องน้ำซะหน่อยนะครับ ก็เดี๋ยวเราได้เวลาละเดินทางต่อนะครับคุณผู้ชม ก็หลังจากพัก แวะเข้าห้องน้ำข้างทางกันนะครับแล้วก็ไม้สองก็เป็นทางพี่มะสมศักดิ์นะครับเป็น พลขับนะครับผมก็ทำหน้าที่ navigator บอกทางบ้างอะไรบ้างนะครับเพราะว่าข้างหน้าเนี่ยก็จะมีรถสวนมาเป็นระยะระยะนะครับแล้วก็ทางช่วงที่2เนี่ยค่อนข้าง ผมว่ามันมี <laughs> มีความท้าทายขึ้นนะเพราะว่าลูกรังเยอะมาก
ถูกต้อง
ใช่ครับแต่ว่ารถบรรทุกใหญ่มันหายไปนะ
ก็เริ่มออกมาห่างชายแดนแล้วไง
อ่า อ่าครับผม
พวกขนสินค้าอะไรมันก็คงจะน้อยลง
ครับผมแต่ว่ารถทั่วๆไปก็เริ่มมากขึ้นนะเดี๋ยวพูดปุ๊บก็มีเลยเห็นไหมครับผมอย่างนี้เนี่ยเนื่องจากว่ามันเป็นทริปนี้เนี่ยเป็นคาราวานการท่องเที่ยวนะพูดถึงที่จีน2วันแรกที่ เราไป ลงที่เมืองหนานหนิงนะครับคืออย่างนี้เราบินจากกรุงเทพเนี่ยไปที่เมืองหนานหนิงซึ่งเป็นเมืองเอกของ มณฑลกวางสีนะครับซึ่งเป็นมณฑลใหญ่ที่อยู่ทางตอนใต้ของประเทศจีนนะครับแล้วก็เมืองหนานหนิงนี่คนเยอะมากนะครับว่าบอกว่ามีจำนวนคนอยู่เป็น10ล้านเหมือนกันนะ8-9 ล้านนะครับแล้วก็จำนวนหนึ่งที่ เป็นคน จ้วงนะครับชาวจ้วงซึ่งเป็นชนเผ่าที่ ใช้ภาษาใกล้เคียงกับภาษาไทยนะครับเราก็นอนกันที่เมืองหนานหนิงคืนหนึ่งนะครับแล้วก็วันรุ่งขึ้นจาก ที่เราท่องเที่ยวกันที่เมืองหนานหนิงเนี่ยนะครับวันรุ่งขึ้นเนี่ยเราก็นั่ง shuttle bus นะครับออกแต่เช้าเลยเพราะว่าค่อนข้างไกลครับไปที่น้ำตกเต๋อเทียนนะครับคือเป็นน้ำตกที่ค่อมระหว่างสองประเทศนะครับแล้วก็ฝั่งหนึ่งเนี่ย ทางอยู่ที่เมืองฉงจั่วนะครับที่ประเทศจีนครับขณะที่ทางเวียดนามเนี่ยอยู่ในฝั่งเมืองกาวบั่งนะครับซึ่งพอมองไปตอนแรกไม่มีน้ำพอสักพักหนึ่งเนี่ยได้เวลาเขาก็มีการปล่อยน้ำออกมาจาก อ่างเก็บน้ำซึ่งพอไปดูที่ใน Google Map เนี่ยมันจะมีอ่างเก็บน้ำที่ปล่อยน้ำลงมามันทำให้น้ำตกเนี่ยมีความสวยงามมากเรียกว่าสมกับความเป็นน้ำตกที่ ชายแดนที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียพี่มะแล้วก็เราก็นั่งแพกันไปถ่ายรูปกันนะถือว่าเป็นสถานที่ที่ เขาบอกเป็น unseen อย่างหนึ่งนะผมก็ไม่เคยมาที่นี่นะครับน้ำตก เต๋อเทียนแห่งนี้นะครับสวยงามมากๆนะครับแต่เหนื่อยเนาะเดินขึ้นเดินลงต่างๆ
ก็ต้องแข็งแรงหน่อยนะเจ็บตัวนิดนึงถ้าจะมาแล้วก็บอกว่า
อ่า
ที่เนี่ยคนไทยยังไม่ค่อยรู้จัก
ครับ
ก็ถ้าเห็นจากนะรายการนะก็ มาเที่ยวกันได้
ครับผม
นะครับ
รู้สึกประทับใจในเรื่องของ วิวทิวทัศน์ต่างๆนะแล้วก็ การจริงว่าการเดินทางก็เหนื่อยนิดนึงเรื่องของการขับรถเข้าไปก็ 2-3 ชั่วโมงนะจากเมืองหนานหนิงนะครับ2 ชั่วโมงกว่านะครับไกด์เนี่ยเขาบอกว่าเดินขึ้นนิดหน่อยเดินลงนิดหน่อยแต่พอเดิน
อย่าไปเชื่อ ถ้ามาทัวร์อย่าเชื่อนะฮะอย่าเชื่อไกด์ว่าเดินนิดเดินหน่อยอะไรเงี้ยนะอย่าไปเชื่อ
เชื่อได้แต่ว่า เชื่อได้แต่ว่าทำใจไว้ว่าขึ้นลงมันเอาเรื่องจริงๆนะครับ
โอ้โอ้ โอ้โอ้
แล้วก็บางจุดที่เราเดินหลงไงเราเดินหลุดไปก็ต้องเดินใหม่ไงฮะก็แต่สุดท้ายเนี่ยพอได้เห็นบรรยากาศทิวทัศน์ของน้ำตกเต๋อเทียนเนี่ยมันก็ทำให้คลายความเหนื่อยล้าไปได้นะครับแล้วก็ช่วงเย็นเราก็ไปนอนกันที่ ลักฉงจั่วนะครับ
อันนี้หายลุยเลย
ไฮไลท์
นะฮะ
<laughs> ไฮไลท์เลยนะครับ
เพราะว่าเป็นโรงแรมที่สวยมาก
คือเป็นโรงแรมที่ ทิวทัศน์ด้านหลังเนี่ยนะครับติดกับเขาต่างๆนะครับเป็น super premium view อลังการมากๆนะครับลักฉงจั่วเนี่ยนะครับเรียกว่า เรื่องของราคาก็เอาเรื่องเลยนะคุณผู้ชมคือทางทีมงานของ ตรีเพชร ISUZU นะครับทางผู้บริหารของตรีเพชร ISUZU คุณออนลักติปกรณ์เนี่ยนะครับก็บอกว่าจองล่วงหน้าตั้งแต่เดือนสิงหานะพี่มะแล้วพอทราบราคาอะไรต่างๆเสร็จเนี่ยคือราคาถ้าเป็น walk in เนี่ยอยู่ประมาณสัก 8,000 หยวน
7,000 8,000 หยวนนี่แหละ
7-8,000 หยวนเนี่ยครับซึ่ง
ก็คือ 35,000 35,000 46,000อ่ะ
40,000 3-4 หมื่น คือแพงมากนะครับราคาสูงมากนะครับแล้วก็เป็นโรงแรมที่ราคาสูงที่สุดติดอันดับ top 10 ของจีนนะครับเราก็ได้ไปนอนกันนะเพลินๆกันไปแล้วก็ใช้facility ใช้บรรยากาศเรียกว่าเสพ ความเป็นธรรมชาติของสถานที่ของลักฉงจั่วโรงแรมแห่งนี้เนี่ยแบบ สบายใจกันไปคืนหนึ่งนะครับแล้วก็วันรุ่งขึ้นก็คือวันนี้เนี่ยเราก็มาอยู่ที่รถ Isuzu D-Max DDI Max Force คันนี้ครับคุณผู้ชมเนี่ยแหละอยากเล่าให้ฟัง ก็เดินทางมานะครับถึงตรงนี้เนี่ย 137.7 กิโลเมตรนะครับเรายังไม่ถึงที่เมืองฮาลองนะครับเวลานี้ก็ 17:46 น.นะครับเหลือระยะทางอีกสักประมาณ 40 กิโลเมตรจะถึงที่เมืองฮาลองเป็นที่พักของเราในคืนนี้นะครับซึ่ง ที่เราขับมาเนี่ยก็อย่างที่เล่าให้ฟังก็คือมีทั้งเรื่องของการจราจรที่มีรถสวนไปมาเยอะแยะมากมายแล้วก็เรื่องของรถบรรทุกนะครับรวมถึงถนนที่มีการก่อสร้างมีการสร้างทางต่างๆในเส้นทางที่จะไปสู่ เมืองฮาลองนะครับก็ สิ่งที่น่าสนใจอย่างก็คือ เรื่องของอัตราสิ้นเปลืองนะครับตอนนี้เนี่ยอัตราสิ้นเปลืองที่หน้าจอขึ้นมาอยู่ที่ 15.6 กิโลเมตรต่อลิตรครับดีทีเดียวนะครับกับการขับขี่บนเส้นทางนี้แล้วก็การใช้ ความเร็วประมาณหนึ่งนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับถือว่าเป็นอัตราสิ้นเปลืองที่ ยอดเยี่ยมเลยนะครับก็กับระยะทางที่เหลืออีกประมาณสักช่วงหนึ่ง40 กิโลเมตรอย่างที่ผมบอกเนี่ยน่าจะใช้เวลาสักประมาณ40 นาทีโดยประมาณนะก็จะไปถึงที่พักของเราเนี่ยน่าจะประมาณไม่เกิน1 ทุ่มตรงครับคุณผู้ชมแล้วก็คืนนี้เราจะนอนกันที่เมืองฮาลองนะครับที่อ่าวฮาลองเบย์นะครับแล้วพรุ่งนี้เราจะท่องเที่ยวกันที่อ่าวฮาลองเบย์นะครับถือว่าเป็นสถานที่ที่สวยงามมากๆนะครับก่อนที่วันรุ่งขึ้นเนี่ยเราจะเดินทางเข้าสู่เมืองฮานอยครับซึ่งเป็นเป้าหมายสุดท้ายของเราในทริปนี้นะครับก่อนที่จะบินกลับเข้าสู่กรุงเทพในช่วงเย็นนะครับคุณผู้ชม เดินทางมาถึงตรงนี้นะครับ140 กิโลเมตรแล้วนะครับคุณผู้ชมก็ เวลายังไม่ทัน6 โมงเลยนะตอนนี้เนี่ยอีก5 นาทีจะ6 โมงนะมืดตื่นเลยคุณผู้ชมคือ มันเป็นช่วงฤดูหนาวด้วยแหละก็เลย มืดค่อนข้างเร็วนะครับแล้วก็ระยะทางที่เหลืออีกก่อนที่จะถึงที่อ่าวฮาลองในคืนนี้เนี่ยนะครับก็อีกประมาณสัก 70 กิโลเมตรนะครับเท่ากับวันนี้เนี่ยเราจะเดินทางอยู่เลย 200 กิโลเมตรไปนิดหน่อยนะครับ ตอนนี้เราเลี้ยวซ้ายขึ้นทางด่วนเป็นทางพิเศษขึ้นมาเนี่ยนะครับรถแต่ละคันก็ทำความเร็วได้มากขึ้นจากที่เมื่อกี้อยู่ในเมืองได้ 50 นอกเมืองได้80 ตอนนี้ก็ทำความเร็วได้ ประมาณไม่เกิน 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับดังนั้นความเร็วที่เราใช้ก็จะมากขึ้นนะครับเท่ากับว่า เราจะไปถึงถ้าตามเวลานะเราน่าจะถึงที่พักของเราในคืนนี้ที่ฮาลองนะครับที่เมืองฮาลองเนี่ยประมาณสักทุ่มหนึ่งนะครับ จุดหนึ่งที่อยากจะพูดถึงก็คือ ความเร็วที่เราใช้เมื่อสักครู่การเดินทางที่เราใช้เมื่อสักครู่ทางพี่ผมขับพี่ม้าขับนะครับแล้วก็ มีการจราจรที่ พลุกพล่านพอสมควรเนี่ยนะครับอัตราสิ้นเปลืองเนี่ยขยับขึ้นไปอยู่ที่ 15.3 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับนะขณะนี้นะถือว่าเป็นตัวเลขที่ ยอดเยี่ยมเลยนะครับสำหรับเครื่องยนต์ 2.2 DDI MaxForce ตัวนี้กับ Isuzu D-Max คันนี้นะครับคุณผู้ชมก็คืนนี้เนี่ยเราจะนอนกันที่ เมืองฮาลอง 1 คืนนะครับแล้วก็พรุ่งนี้เราจะท่องเที่ยวกันที่อ่าวฮาลองเบย์นะครับซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามมากๆนะครับก่อนที่ช่วงบ่ายเนี่ยเราจะเดินทางไปสู่เมืองฮานอยนะครับพรุ่งนี้เราจะเดินทางอีกประมาณสัก 175 กิโลเมตรกลับเข้าสู่เมือง ฮานอยนะครับแล้วก็ช่วงเย็นเนี่ยเราจะบินกลับสู่กรุงเทพมหานครครับ หลังจากที่เมื่อวานนี้นะครับเราเดินทางมาถึงที่เมืองฮาลองในช่วงเย็นนะครับก็ขับรถมาประมาณสักเกือบ200 กิโลเมตรนะครับ Isuzu D-Max แล้วก็ Isuzu Mu X 2.2 DDI MaxForce เนี่ยทั้งหมดเนี่ยนะครับวันนี้เนี่ยเราก็จอดอยู่ที่ โรงแรมนะครับแล้วก็เดินทางด้วยรถกอล์ฟมาที่อ่าวฮาลองนะครับตอนนี้เรากำลังจะขึ้นเรือครับด้านหลังเราเป็นเรือ สำหรับท่องเที่ยวที่อ่าวฮาลองนะครับเรือฮาลองเบย์นะครับไปชมบรรยากาศกันคุณผู้ชม นี่ครับคุณผู้ชม บรรยากาศของอ่าวฮาลองหรือฮาลองเบย์นะครับซึ่งถือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอันดับหนึ่งของทางเวียดนามตอนเหนือนะครับแล้วก็ จะมี เรือต่างๆเนี่ยเดินทางมาท่องเที่ยวแบบ one day trip ก็มีนะครับแล้วก็ บางลำเนี่ยนะครับจะเป็นโรงแรมเลยนะสามารถเข้าไปพักได้นอนพักได้นะครับก็จะมีแพ็กเกจการท่องเที่ยวต่างๆนะครับ ซึ่งนอกจากในส่วนของเกาะต่างๆน้อยใหญ่ที่รายล้อมเป็นพันเกาะเลยนะครับเรียกว่าดูแล้วสวยงามอลังการมากๆนะครับก็ยังมีถ้ำรวมถึงจุดท่องเที่ยวต่างๆให้นักท่องเที่ยวได้ มาชมบรรยากาศของฮาลองเบย์หรืออ่าวฮาลองแห่งนี้นะครับ เราลงจากเรือมานะมาเที่ยว จุดที่เขา drop เราไว้นะครับก็คือถ้ำมาเที่ยวถ้ำสวรรค์นะครับหรือภาษาเวียดนามเมื่อกี้เขาเรียกว่า ด่งเทียนกุ้งนะครับ ก็จะมีคณะหนึ่งประมาณครึ่งหนึ่งนะครับที่อยู่บนเรือนะครับแล้วก็อีก จำนวนมากที่เดินมา <laughs> ที่ยังไม่คนที่ยังไม่รู้ชะตาไง นะครับก็จะเดินขึ้นไปเที่ยวถ้ำนะครับ แค่นี้ก่อนนะหายใจไม่ทัน แล้วเดี๋ยวดูบรรยากาศกันนะครับ นี่ ดูพี่ยองยังไม่ทันถึงไหนพัก ก็ใช้เวลาอยู่ในถ้ำอยู่ประมาณสักครึ่งชั่วโมงได้นะแล้วก็มาถึงจุดชมวิวนะแล้วก็ มองไปจะเห็นอ่าวฮาลองที่สวยงามนะครับที่สำคัญก็คือ เรือที่เรา ล่องมาเนี่ยนะครับจะอยู่ด้านล่างครับรอรับเรานะครับ ก็ได้สัมผัสกับบรรยากาศสวยงามของถ้ำแห่งนี้นะครับเราก็จะเดินทางกลับสู่ชายฝั่งนะครับแล้วก็รับประทานอาหารกลางวันกันนะครับช่วงบ่ายเราจะเดินทางด้วย Isuzu D-Max แล้วก็ Isuzu Mu X 2.2 DDI MAXFORCE นะครับกลับเข้าสู่เมืองฮานอยครับเป็นการสิ้นสุดในการเดินทางสำหรับการท่องเที่ยวในทริปนี้ครับคุณผู้ชม ก็หลังจากที่ สนุกสนานท่องเที่ยวกับบรรยากาศอันงดงามของ ฮาลองเบย์นะครับ แล้วก็ทาง คณะคาราวานก็รับประทานอาหารกันที่โรงแรมนะครับช่วงบ่ายประมาณบ่าย 2เนี่ยเราออกสตาร์ทกันจาก โรงแรมนะครับมุ่งหน้าสู่เมืองฮานอยนะครับซึ่งเป็นเมืองหลวงของเวียดนามทางตอนเหนือของประเทศเวียดนามนะครับระยะทางในช่วงวันนี้เนี่ยนะครับจะอยู่ประมาณสัก170กว่าไม่เกิน180กิโลเมตรนะครับการเดินทางเนี่ยก็ยังคงเป็นคาราวานกันเรียงเบอร์กันนะครับแล้วก็ความเร็วนะครับในเมืองเนี่ยยังคงกำหนด50แล้วก็บนทางด่วนเนี่ยตอนนี้เราอยู่บนทางด่วนแล้วนะครับก็ ไม่เกิน100กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับก็เป็นพี่ยุ่งนะครับทำหน้าที่ขับขี่นะครับแล้วก็เดี๋ยวระยะทางที่เราเดินทางไปถึงที่เมืองฮานอยเนี่ยถ้าช่วงเย็นๆเนี่ยผมเชื่อว่าอาจจะเจอเรื่องของสถานการณ์รถติดบ้างพอสมควรเพราะว่าเป็นเมืองหลวงนะแล้วก็มี สิ่งที่เป็นจุดเด่นของฮานอยเลยคือเรื่องของมอเตอร์ไซค์จริงๆไม่ใช่เฉพาะฮานอยทั้งประเทศแหละครับเรื่องของรถมอเตอร์ไซค์ที่พลุกพล่านมากนะครับก็ไปดูบรรยากาศกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราไปถึงที่เมืองฮานอยเนี่ยนะครับไปพูดคุยกันถึงบทสรุปของทริปนี้รวมถึงบทสรุปของ Isuzu D-Max 2.2 DDI MaxForce คันนี้กันครับคุณผู้ชม เอาละครับเราอยู่ในระหว่างทางนะครับจากอ่าวฮาลองนะครับจากเมืองฮาลองมุ่งหน้าสู่ จุดสิ้นสุดของทริปนี้ที่เมืองฮานอยนะครับซึ่งเป็นเมืองหลวงของประเทศเวียดนามนะครับระยะทางในวันนี้อย่างที่ผมบอกคือประมาณสัก170ถึง180 กิโลเมตรนะครับก็ตอนนี้เนี่ยเราอยู่บนทางด่วนนะครับเป็นจุดพักรถนะครับก็ช่วงที่ขับมาเนี่ยนะครับก็บางช่วงใช้ความเร็วได้อยู่สัก50 กิโลเมตรบางช่วงขยับขึ้นไป80 กิโลเมตรนะครับแล้วก็บนทางพิเศษเนี่ยนะครับก็ได้อยู่ช่วงบางช่วงได้ถึง120นะครับ101 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับก็ทำความเร็วได้เป็นอย่างดีนะครับที่สำคัญก็คือกับบทสรุปในทริปนี้นะครับสำหรับ 4 วัน 2 ประเทศนะครับได้ท่องเที่ยวที่ประเทศจีนครับรวมถึงประเทศเวียดนามนะครับซึ่งในส่วนของประเทศจีนเนี่ยก็คือได้ท่องเที่ยวที่มณฑลกวางสีรวมถึงเมืองหนานหนิงนะครับถือว่าเป็นสถานที่ที่น่าท่องเที่ยวเป็นอย่างยิ่งเลยครับที่สำคัญคือได้สัมผัสกับน้ำตกเต๋อเทียนนะครับซึ่งเป็นน้ำตกที่มีความสวยงามมากๆครับนอกจากนี้นะครับพอข้ามมาที่ประเทศเวียดนามนะครับแน่นอนครับในส่วนของเมืองฮาลองรวมถึงอ่าวฮาลองที่เราได้ไปสัมผัสในวันนี้เนี่ยถือว่าเป็นสถานที่ที่อยากให้คุณผู้ชมถ้ามีเวลานะได้มาสัมผัสนะครับและเรามาว่ากันถึงบทสรุปของ Isuzu D-Max 2.2 DDI MaxForce นะครับรวมถึง Isuzu Mu X 2.2 DDI MaxForce ในทริปนี้นะครับคือในทริปนี้เนี่ยรถของเราเนี่ยจะเป็นรถ Isuzu D-Max นะครับก็เป็นเครื่องยนต์ขนาด 2.2 DDI MaxForce นะครับแรงม้าที่ให้มาเนี่ยนะครับก็อยู่ที่ 163 แรงม้านะครับส่วนแรงบิดอยู่ที่ 400 นิวตันเมตรนะครับเมื่อเทียบกับเครื่องยนต์ขนาด 1.9 ลิตรเนี่ยแน่นอนครับแรงม้าและแรงบิดเนี่ยขยับขึ้นไป แทรกกลางระหว่าง 1.9 ลิตรกับ 3.0 ลิตรนะครับในแง่ของความแรงนะครับต้องบอกว่าโอเคถ้าเทียบกับ 3.0 มันไม่ถึงขนาดนั้นนะครับแต่เมื่อเทียบกับ 1.9 เนี่ยต้องถือว่าเป็นขุมพลังที่ตอบสนองเรื่องของการขับขี่ได้เป็นอย่างดีครับคือ ผมรู้สึกว่าในช่วงตีนต้นเนี่ยนะครับเขาตอบสนองได้เป็นอย่างดีนะครับแน่นอนครับเรื่องของเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดสามารถตอบสนองได้ยอดเยี่ยมเลยนะครับนอกจากนี้ในเรื่องของช่วงล่างเนี่ยต้องบอกว่าเขาเซ็ตมาได้ลงตัวนะครับคือเรานั่งกัน 3 คนพร้อมกับสัมภาระไม่มีอาการยวบยาบเลยนะครับรวมถึงเรื่องของอัตราสิ้นเปลืองนะครับเมื่อสักครู่เนี่ยผมดูที่จอของเรานะครับอัตราสิ้นเปลืองออกมาที่ 15.3 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับดังนั้นในเรื่องของอัตราสิ้นเปลืองเนี่ยผมว่าในส่วนของเครื่องยนต์ 2.2 ลิตร DDI MAXForce ซึ่งเป็นเครื่องยนต์ใหม่เนี่ยสามารถตอบสนองเรื่องของการประหยัดน้ำมันได้ในลักษณะของที่เป็นจุดเด่นของ ISUZU เลยนะครับดังนั้นในส่วนของคุณผู้ชมที่ต้องการซื้อไม่ว่าจะเป็นรถปิกอัพ Isuzu D-Max นะครับรวมถึง Isuzu Mu X เครื่องยนต์ 2.2 DDI MAXForce นะครับผมบอกเลยว่า เป็นเครื่องยนต์ที่ลงตัวมากๆนะครับเอาละครับสำหรับช่วงนี้นะครับก็ฝากเรื่องราวดีๆไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณทางบริษัทตรีเพชร ISUZU เซลจำกัดนะครับที่เชิญเรามาร่วมในกิจกรรมที่น่าสนใจในทริปนี้ครับขอบคุณครับ